สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้อง แล้วมื้อนี้บ่าวสีออกมาข้างนอกพี่น้องมื้อนี้ ออกมาข้างนอกเนาะมาเอา ใบ สรรเสริญพี่น้องใบที่ ทีมงานเจอำมาลาครับมื้อนั้นน่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้เป้เพิ่นเอามาให้พี่น้องเป้เพิ่นเมื่อบ้าน กลับบ้านเป้ เป้ได้ถือมาให้พี่น้องเพิ่นผ่านมาเซโนเพิ่นได้ถือมาให้บ่าวสีพี่น้อง มื้อนั้นบ่าวสีก็บ่ได้ไปพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำได้พี่น้องเนาะก็ขอโทษนำ มื้อนี้บ่าวสีก็มาเอาพี่น้องบ่าวเป้เพิ่นเอามาให้มื้อนี้เนาะ บ่าวสีก็มาคนเดียวพี่น้อง มาคนเดียวมาเอาใบสรรเสริญ พี่น้องโอ้ย <laughs> ประมาณนี้พี่น้องแล้วก็ถ่าบ่าวเป้มาอยู่จักหน่อยเพิ่นว่า หากฮอดสวรรค์เพิ่นบ่เนาะถ่าอีกจักหน่อยพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่คิวรถเซโนพี่น้องตอนนี้ อยู่คิวรถ ถ้าบ่าวเป้มาจักหน่อยก่อนแล้วจัง ไปเอาพี่น้อง โอเคพี่น้องถ่ายติดตามครับโซ่เมืองพี่น้อง โอเคเพิ่นมาฮอดเลยพี่น้องเพิ่นถ่าอยู่ห้านเจ๊ขาวพี่น้อง เดี๋ยวมึงรถก่อนมาไหน ถ่ายห้านปิ้งไก่เจ๊ขาวเพิ่นวะ เพิ่นยังซื้อปิ้งไก่อยู่จากบ่าวเป้เพิ่นส่งมาไหม บ่าวเป้เพิ่นก็มาฮอดห้านเลยพี่น้อง
น้องชาย
โอ้จะซื้อปิ้งไก่บ่
สบายดี
<laughs> เจ๊ขาวเพิ่นมา
สวัสดีเด้อพี่น้องอ่ะมาสิมาได้
เอาใบสัญญาเสริญพี่น้องบ่าวเป้เพิ่นเอามาให้
แม่นพี่น้อง
มื้อนั้นบ่ได้ไปมื้อน่ะ
บอซี่บ่ได้ไปพี่น้องบอเป้ก็เลยเอา
แม่น รถใหญ่ก็ได้เด้รถใหญ่ก็
ไปสรรเสริญมาให้บาซี่จ้ะพี่น้อง
แม่น
ฝากเพิ่นแล้วก็ น่าให้บาซี่มาส่งให้ที่ร้านเจ๊ขาว
มื้อนั้นบ่ได้ไปมื้อน่ะ <laughs> บ่าวเป้ก็
เสียงลูกแม่
<laughs> นัดมาเอาอยู่ห้านเจ๊ขาวเพิ่นว่าสิซื้อปิ้งไก่
เออซีไม่ได้ไปนะเหมือนนะอ๋อบอซีไม่ได้
นั่นแหละบาซี่บ่ได้ไป
แม่น
ไปเฉพาะโบเห็น
เพิ่นไปนั่นเด้ไป
<laughs>
บุญมาบุญ
บุญมื้อน่ะ
บุญวะ
งั้นก็ไปบุญแน่มื้อน่ะเดี๋ยวบ่ได้ไป
เลยบาเป้ซื้อมาให้เพื่อนพี่น้องเพราะว่าบาเป้ก็เป็นเพื่อนกับบาซี่ฮักแข่งกันพี่น้อง
แม่น
ก็เลยซื้อมาให้เพื่อน
บ่เป้ก็ไกลมาทางพี่แน่นะ
เป็นจังได้ดีใจบาซี่
<laughs> ดีใจแน่นอนมา
เพื่อนซื้อได้เนาะ
สิว่าสิบ่ได้บ่แน่แน่
โอ้ยหมู่กันก็ซื้อมาให้กันเนาะ
โอ้ขอบใจเด้อบัดนี้พี่น้อง
พอดี ซื้อปิ้งไก่ซอยไอ้ข้าวเพื่อนพี่น้อง
ได้
ขับใจหลายๆที่มันซื้อซอยเลยเลย
เอาเป้มันซื้อปิ้งไก่พี่น้อง
ซื้อเป็นไก่เพิ่นรุดนะจะรุดให้เพิ่นน้อยเนึงไม่ได้รุด
ห้านเจ๊ขาวคือเก่า
แม่น
หลายดอก
<laughs> โปว่ารุด
นะ
จังหน่อยเป็นโปอะ
ถ้าพี่ว่าใส่ฟรีดอกหักเจ็ดย่านเจอมราให้
เออ
บอกว่าเขาเป็นพี่น้องการหักย่าเพิ่นให้เนาะ
ให้ปียังดีต้นน้ำใจเนาะ
ให้ฟรีดีเอาบัตรเจอมรามาให้ขอยเสียจังได
โอ้ยเราเสียให้
โอ้เราสินำมาฮอดพี่บ่เนาะ
เออเดี๋ยวเรานำฮอดพี่เด้ออ วอ้าว
บ่ให้ฟรีก็ยังรูดให้ก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ
ลดน้ำเล็กน้ำหอยน้ำจิตน้ำใจเนาะ
เด้อเด้อขับใจลายเด้อเด้ออยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแหงเด้อ คือกันเมื่อเด้อบ้าซีมาดิ
โอเคโอเคนี่สิเมื่อกันได้นี่กะ ขอบใจเด้อขอบใจหลายมาคนเดียวนี่กะ
นั่นให้เพื่อนมาไปถ้าจะซื้อให้กัน
แล้วก็เมื่อไหร่เห็นในพวกในเนี่ยมันลงเฟซพอเห็นแบบสิธรรมดา
เอาไปแห่
มื้อนั้นบ่ได้ไปมื้อน่ะ
ติดตามเห็นกัน
ก็ไปแห่ป้าว่าไปป้านะ
ไปแห่อยู่มื้อนั้นกะ
คุณมาฝ่าย
แม่น
คุณน้ำโมดเลยนะ
ม่วนไหนเขาเจ้าเขาดินนะ
ถ้าต้องเป็นเจ๊ปลาล่าเนาะใช่
เอาลูกเขาเจ้าสิฝ่ายนะ
โอเคโอเค
จะถ่ายได้เด้อ
มันไปเติมน้ำมันแล้ววะ รอท่าไอ้นี่แล้ววะ
เขาจะ
เรียกว่ารถมาปะนะโอ้ย
มีหลายคันอยู่หลายคันอยู่
ได้คันแหละ
นั่งเข้าไปกินน้ำก่อนว่ะเดี๋ยวเขาจะมาหับ พาเขากินน้ำก่อน
มาเป้เป็นกระถ่าอยู่พี่น้องพารถ
ค่ารถข้าเจ้าพี่น้องเลย ข้าเจ้าไปเติมน้ำมันจะน้อยเขาเจ้ามาเอา
แม่น
คือว่ามาบ้า
เพื่อ
เอาไปแลกกันนั่นเป็น
เลยเอามา
เพิ่นมาป้าว่ามันนอนพักพี่กันก็ได้
อะไร กินน้ำกินน้ำ
หันสีขาวพี่น้องปิ้งไก่
กินแซ่บ
คันว่าไผผ่านมาซิโน่ก็แวะซิมแวะซื้อได้พี่น้อง
แซ่บแล้วขับใจลายขับใจลาย
หันสีขาวเพิ่นพี่น้องแซ่บได้หันเจเพิ่น
ได้กินแล้วไหมคำแปลฮะ
จบเสร็จ
ฮะ
ไม่เคยกินจักเทื่อแล้วนี่
คำเพนี่ได้
โบวา
อ้าวมันเป็นมาเลยเนี่ย
กินเลยไหม
บ่มักปานใดนี่ ซีเบิ่ง
กินเบิ้งบอกกินเลยรายการกินอะไรแบบ
<laughs> มันก็มันๆนั่นแหละ
มันออกหวานในหนึ่งที่ก็มันแตก
นี่ตัวมันสุกนะ บ่เป้เพิ่นยังบ่เคยกินจักเทื่อเพิ่นว่า
บ่เคยกินจักเทื่อเหรอ ถ้าในนอกมาบ่ได้ซื้อตลอดแต่บ่เห็นบางเทื่อ
บ่เห็นบ่
อันนี้
แม่นแหละมาไม่นั่งก็บ่เห็นอ้าวก็
หรือว่าตอนนั้นเขายังบ่จักกัน อันนี้รู้จักกันแล้ว
ต้องห้ามเนี่ยเอาซื้อแต่ละเทื่อ
อันนี้ก็มาก็หาก็ฮู้มาได้นี่ก็
รอบที่สองเนาะ
เจ้เพิ่นบอก พอรอบที่สองบ่ได้ฮู้
รอบที่สองเนาะ
<laughs>
อันเมื่อไหร่เจ๊อำมาลาบ่มาก็บ่ได้ฮู้จักกันซ้ำเพิ่นว่า
แม่น
ไปกันมากันซื่อๆ
กลายไปกลายมาก็กลายไปซื่อ <laughs> บ่ฮู้จักกัน
เอา
เฮาก็ฮู้เห็นลงในคลิปเจอำมาลามัน
อันนี้ก็ฮู้กันเนี่ย
แล้วก็ฮู้กัน
เพราะว่า
มาหาก็ฮู้ตอนนั้นแหละนี่ก็
มันที่ลานะฮู้เพราะว่าเราดังทาง TikTok นี่
เดี๋ยว
อันนั้นน่ะฮู้อยู่อันน่ะ
แม่มันที่ลานะฮู้
ว่าในคลิป TikTok มันโดนๆเขาเรียนทางข่าวกันลง
TikTok นะพุ่งไหลมาลาเพิ่น
ผมเป็นเน็ตไอดอล
นี่ไอ้ล่อ TikTok
ครับ สาวเกิดวันจันทร์
<laughs>
คนนี้ก็คนงามแต่
ว่าเกิดวันจันทร์ได้เป็นคนงามเด้จ้ะ
แม่บ่งามบ่มีเสน่ห์อีกคันว่าบ่งามเพิ่นว่าได้เบิด
<laughs>
แม่นแหละเวลามันเป็นไอเดียสไตล์เพราะว่ามัน
มันต้องเสียบจุบเอว
ลงท้ายต้องเสียบจุบคำคมเพิ่น
จุบไปจุบทำงานต้องจุบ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 เลยนะ
<laughs> เป็นว่าเป้ไปเพิ่นม่วนอยู่บ่
ม่วน
ม่วนได้เบิ่งทุกสิม่วนทางเบิ่งนี่โอ้ยว่ะ
ไปตามเธอแล้วก็ม่วนเวลาครอบครัวเขาเจ้าฮักแพงเบิดทุกคนเด้
แม่นเพิ่นก็ดีเด้ล่ะ
ไปกัน แม่นเขาเจ้าใจดี ผู้แพทย์ได้สิมาน่ะ
ผู้แพทย์บ่
แม่นน่ะเพิ่นติดเพิ่นเด้เวลาไปก็มีแต่ผู้แพทย์ไปนี่ผู้แพทย์ไปเรื่อยในเกมเขาเจ้าติด
<laughs> จะว่ารถมาปะบ่จักมันเลยสิม้ออยู่ บ่เมื่อดอก
เมื่อลิ้นบ้านมาสิ
เว้าซื่อแหล้วเมื่อก็เมื่อแหล้วมาดิ้นอยู่พุ
เครื่องไฟที่อยู่น่ะเต็มอยู่
ซีมาส่งก็ได้
โอ้ยอยู่แต่เมืองผีมาไกลๆเนี่ย
บ่ไกลเนาะเพื่อฮอด
ได้เป็นร้อยล้านร้อยกว่าล้าน
เสียงรถกะดังพี่น้องใกล้ทางใหญ่นะ
แม่นเวลาทางใกล้เป็นทางเสียงจะโหลด
แม่น
ว่าอาสิบ่ได้ยิน
เว้าคันเว้าเสียงบ่ดังมันบ่ได้ยินนะ
คน
คือว่าล่ะเจ้เพิ่นก็ซินกับเสียงรถนี่
แม่น
<laughs>
อยู่ตลอด
อยู่ฮ้านเพิ่นตลอด
ถามว่าประจำกันอยู่มาดนซะ อยู่มาดนแล้ว
จนซินเนาะ
ชินแล้ว ม่วนแต่ว่าไปเฮ็ดเวียกบ่แม่นไปบุกไป
สรุปแล้ว
ไปสรุปเวียก
รถนี่ติดท่าเพิ่นน่ะ
บ่แม่น
แม่นน่ะนะรถเอาซุมเอ
แม่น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 คันเหลืองแม่นแหละ
เอา ค่อยสิไปเด้อว่าซีเด้อนี่เด้อครับ
นะ สิเมือเหรอ ว่าสิเมือกันได้ซะไป
สิเมือเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เด้อ สบายดี อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน สำหรับ
โดย
ตอนนี้ก็เอาใบสรรเสริญให้บ่าวซีมาแวะเอาในห้างไอ้ขาวเพิ่น รู้สึกจั่งใดบ่าวซี
โอ้ ก็ดีใจเนาะ ได้ใบสรรเสริญ
พี่น้องฮักแพงกันไว้ดีที่สุดนั่นแหละ
แม่น
ไปไสมาไสก็แวะกัน
แม่น
แต่ยังบ่ทันเห็นบ้านบ่าวซีจักเทื่อ
โอ้ จักเดี๋ยวจักว่าสิมีงานบุญอยู่ว่ะ จะมาดิ้นเบิ่ง บุญใหญ่
มีโอกาสแล้วก็สิไปลิ้นนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น
ตอนนี้บ่าวเป้ก็ตานอนจนละเมอว่าซี
นอนในรถบ่
เขาเจ้าจนปลุกอ้าวฮอดคิวรถสว่างน่ะ ลาบโง่เหมารถ นั่งรถไกลไม่ได้ เอาหมูกลับมาแล้วกัน
อันนี้สิกลับคือกันนี่
แยกแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ขอบใจเด้อครับ
ขอบใจเจ๊ขาวคนเด้อนี่ก็ฝากติดตามเจ๊ขาวคนเด้อ
เจ๊ขาว Channel เด้อ
โอเค ยูทูบคือกันพี่น้อง
เป็นโดย โดย
ฝากติดตามเบิ่งพี่น้อง โอเคพี่น้อง บ่าวเป้เพิ่นก็เมือแล้วพี่น้อง นี่บ่าวสีก็ได้ใบสรรเสริญพี่น้องนี่ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณเจ้เพิ่นเบิดสุผู้สุคนเด้อ ขอบคุณทีมงานเจ้อำมาลาเบิดทุกคน แล้วก็ FC เบิดทุกคน แล้วก็บ่าวเป้เนาะที่ถือใบสรรเสริญมาให้บ่าวสีพี่น้อง กะบ่าวสีกะบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีคือหมู่พี่น้องใบสรรเสริญ บ่าวสีก็ดีใจหลายๆ พี่น้อง เว้าจะไม่ออกพี่น้องเอ้ย ดีใจ ได้ใบสรรเสริญพี่น้อง สร้างโรงเรียนมัธยม ก็บ่าวเป้เพิ่นก็เดินทางเมือ แล้วก็ขอให้เพิ่นเดินทางปลอดภัยพี่น้อง บ่าวเป้ก็เป็นหมู่เพื่อนกัน ฮักแพงกันพี่น้อง รู้จักกันตั้งแต่ยังทันได้ไปหาเจ้พุ้นเด้พี่น้อง ตั้งแต่บ่าวเป้ก็ยังทันได้ผ่าน ตั้งแต่ตั้งยูทูบใหม่ๆ พี่น้อง เว้าง่ายๆ ก็รู้จักกันมา แชทหากันมาพี่น้อง หมู่เพื่อนฮักแพงกันพี่น้องเอ้ย บ่าวสีก็ฮักแพงเพิ่น บ่าวเป้ก็ได้ถือใบสรรเสริญมาให้พี่น้อง บ่าวสีก็ดีใจหลายๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณเจ้เบิดทุกสู่ทุกผู้ทุกคนที่ให้บ่าวสีมีทุกมื้อนี้พี่น้อง มีช่องยูทูบเป็นของเจ้าของ แล้วก็มีใบสรรเสริญแบบนี้เนาะ ก่อนอื่นก็ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คน ฮักแพงเจ้เบิดทุกคนเด้อ แล้วก็บ่าวเป้เนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ให้กำลังใจบ่าวสีมาตลอด ขอบใจ FC เบิดทุกคนที่ให้กำลังใจบ่าวสีมาตลอด ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเด้อ ขอบคุณหลายๆ โอเคพี่น้อง สำหรับบ่าวสีก็สิเก็บภาพบรรยากาศเท่านี้พี่น้อง สบายดีพี่น้อง